ภาพคู่ที่รอคอยพลอยจัดเต็มอวยพรวันเกิดกัปตันหวานมากจ้าพี่จ๋า คบกันได้พักใหญ่แล้วแต่แฟนๆ ก็ไม่ค่อยเห็นคู่ของดีไซเนอร์และไฮโซสาวพลอยชวพรกับหนุ่มกัปตันชลธรลงรูปคู่ด้วยกันให้แฟนๆ เห็นสักที แต่ล่าสุดใน ไอ จี ของสาวพลอยได้มีการอวยพรวันเกิดหนุ่มกัปตันด้วย โดยสาวพลอยลงรูปที่เก็บไว้มานานจำนวนหลายรูปพร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday to Hashtag my favorite photograph Hashtag my selfie buddy and Hashtag my forever self timer partner ช่างเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ